สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่ ไม่ต้อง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 ตัดนะหนึ่งสองสามสวัสดีครับ วันนี้เราอยู่ที่โรงเรียนสาธิตมหาวิทยาลัยศิลปากรครับ ซึ่งวันนี้เราจะมาสอบถามอาจารย์แต่ละท่านกันนะครับ ว่าถ้าสมมุติว่าไม่ได้ทำอาชีพเป็นอาจารย์เนี่ย อยากมีความฝันที่จะอยากทำงานอะไรนะครับ
อ่ะครับผม ถ้าเกิดว่าไม่ได้เป็นอาจารย์เนาะ ก็ ถ้านึกย้อนไปสมัยเด็กก็คงอยากเป็นอาชีพอะไรที่มันแบบเท่ๆอะไรเงี้ยนะแบบว่าเวลาไปไหนก็มีแต่คนขอบคุณอ่ะอยากเป็นหมอ
ครูอยากเป็นนางสาวไทยค่ะ
อยากเป็นเกี่ยวกับ อยากเป็นอธิบดีกรมป่าไม้
อยากเป็นพยาบาลค่ะ
ขายโรตีชาชักค่ะ
อ๋อ ถ้าไม่เป็นครูก็ทำเป็นผู้กำกับครับ
ค่ะ ความจริงแล้วเนี่ยเดิมอ่ะครูก็อยากเรียนเกี่ยวกับกฎหมายก็เป็นนักกฎหมายนะคะ แต่ว่าก็ไม่ได้เป็นละมาเป็นคุณครูก็มีความสุขดีนะคะ
อ๋อถ้าผมไม่ได้เป็นอาจารย์นะ ผมก็จะไปค้าขายดิ จะไปปลูกกัญชาขาย
ก็อยากเป็นนักธุรกิจนะครับ ที่ขายของดีๆร่ำรวยนะครับ มีเงินมีทองเยอะๆ ก็อยากจะแบ่งปันเงินทองเนี่ยให้กับผู้อื่นบ้างนะครับ
ถ้าอาจารย์ไม่ได้ทำอาชีพคุณครูเนี่ย อาจารย์อยากทำอาชีพอะไรครับ
ขายของ
ขายอะไรครับ ขายอะไรครับ
ขายข้าวแล้วกัน
ไม่ได้เป็นครู น่าจะประกอบอาชีพส่วนตัวแล้วกัน
บอกไม่ได้เหรอครับ
บอกไม่ได้เพราะความอิสระ
จริงๆความฝันมีหลายอย่างมากเลยครับ ก็ถ้าไม่ได้เป็นอาจารย์หรือเป็นคุณครูจริงๆอยากทำประมาณ2-3อย่างที่อยากเป็นแต่ถ้าอยากเป็นมากที่สุดก็คืออยากทำอาชีพเป็นเภสัชกร
ตอนเด็กๆอยากเป็นทหารเรือ
โอเค ถ้าไม่ใช่อาชีพครูใช่ไหมครับก็ฝันถ้าไม่ใช่อาชีพครูเนาะตอนนี้ในสิ่งที่คิดว่าน่าจะเป็นไปได้แล้วก็ต้องทำอยู่น่าจะเป็นเชฟครับ
อยากเป็นนางแบบ สวย เอาจริงๆ อยากขายหมู เพราะว่าที่บ้านขายหมู ใช่ ก็เลยอยากกลับไปต่อกิจการ
ก็อยากเข้าไปดูแลจัดการเกี่ยวกับป่าไม้ในไทย
ชอบเวลาแบบเราได้ตีแป้งแล้วมันเหมือนแผ่นมันดูกว้างๆอะไรอย่างเงี้ย ก็เลยแบบรู้สึกว่าชอบแล้วก็อยากขายโรตีแล้วก็ชาชักเลย ทำไมอ่ะมันขำเหรอคะ
เพราะว่าเหตุผลที่อยากเป็นเภสัชกรคือ ก่อนหน้านี้เคยมีความฝันว่าอยากเรียนพวกสาย วิทย์สุขภาพว่าจะเป็นหมอเป็นเภสัชกรหรือเป็นสัตวแพทย์แต่เหตุผลที่ชอบเภสัชกรเพราะรู้สึกว่าเรามีความคุ้นเคยมีความไปคลุกคลีกับคนที่เป็นเภสัชกรมาก็หลายคนอยู่แล้วเรารู้สึกว่า จริงๆแล้วอ่ะเราสามารถเป็นได้ต่อให้วิชานี้มันยากเกินไปขนาดไหนแต่เอาจริงๆแล้วมันคือการท่องจำแล้วก็การใช้ความรู้กับสิ่งที่เราเคยเรียนมาเนี่ยนะก็ได้แล้ว อีกอย่างหนึ่งเภสัชกรมันเป็นอาชีพที่น่าสนใจเนื่องจากเราไม่จำเป็นต้องทำงานในโรงพยาบาลเท่านั้นอาจจะเปิดร้านขายยาของเราก็ได้อาจจะเป็นผู้แทนยาไปดีลงานกับหมอหรือทำงานบริษัทยาหรือเป็นบริษัทเอกชนก็ได้ได้หมดเลยก็รู้สึกว่าอันเนี้ยก็เป็นอีกอาชีพหนึ่งที่อยากจะทำ ครับผม ยังจะอ่านอีกเหรอ <laughs> ไม่รู้จ้ะตอบไม่ได้ว่ายากหรือไม่ยากก็อาจจะยากหรืออาจจะง่ายก็ได้จ้ะ
เพราะการเป็นผู้กำกับเนี่ยคือการได้เกิดจินตนาการความคิดสร้างสรรค์แล้วก็ออกแบบตัวละครตามที่เราสนใจที่สำคัญยังสร้างสรรค์ให้สังคมอะครับได้ใช้ชีวิตในแนวทางที่ถูกต้องด้วย
อาจารย์พูดเชิญชวนให้คนมาร่วมงานปีใหม่วันศุกร์นี้ได้ไหม
อ๋อ ปีใหม่วันศุกร์นี้นะครับเรียนเชิญบุคลากรนะครับคณาจารย์แล้วก็นักเรียนนะครับแต่งกายในธีมของ
เทศกาล
เทศกาลแห่งความฝันทุกคนฝันอยากเป็นอะไรนะครับความฝันมี4รูปแบบนะครับฝันที่เกิดจากเทวดามาเข้าฝันอยากเป็นอะไรแต่งตามนั้นฝันแบบ ญาติพี่น้องที่จากไปแล้วมาเข้าฝันนะครับ จะเป็นอากงอาม่าอึ้มก็ได้หมดนะครับฝันรูปแบบที่3คือเกิดจากการเจ็บป่วยนะครับและสุดท้ายฝันแบบจินตนาการเพ้อเจ้อเห็นคนนั้นหน้าตาดีก็เก็บไปฝันนะครับรูปแบบทั้ง4รูปแบบนี้เลือกเลยครับว่าอยากฝันแบบใดทั้งอาชีพความสุขความชอบหรือเทวดามาเข้าฝันเลือกได้เลยครับ